เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุก ต่อไป นักคนมีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่เข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ <coughs> เอาละนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้เข้ามาพบปะ พูดคุยเข้ามา ทักทายแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ <coughs> ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับนะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ และที่สำคัญนะครับที่วางไว้บนหน้า กล้องขณะนี้นะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็น มีดนะครับนะ หลวงพ่อเดิมนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะก็ ที่วางให้ท่าน เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่แล้วก็ ตรงโผล่มานี้ก็จะเป็น ปากกาด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะเป็นมีดปากกาด้ามไม้ฝักไม้นะ แล้วก็จะมาเปิดให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ดูนะครับก็จะเป็นมีดควานช้างเล่มนี้นะ <coughs> เอาละครับวันนี้ก็จะใช้เวลานะครับก็จะไม่นานนะ ใช้เวลาประมาณสัก สิบกว่านาทีนะครับนะ ก็จะมาให้ท่านได้รับชมมีดเล่มนี้เดี๋ยวขออนุญาตก็คือหยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมเลยดีกว่านะ เป็นเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้นะ ฝักไม้ <coughs> นะครับนะ นี่ก็เป็น มีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเรานะ ที่ท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับนะก็เป็นด้ามไม้นะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ นะครับนะของหลวงพ่อเดิมนี่เป็น ด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะครับนะ เป็น มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับนะเต็มไปด้วย มนต์ขลังนี่นะ นี่นะครับก็เป็น มีดยุคต้นของท่านนะ พูดถึงมีดยุคต้นนะครับจะถูกสร้างขึ้นในปีพศสองพัน สี่ร้อยนะครับก็เรียกว่าห้าสิบนะ เป็นต้นมาเลยนะครับถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะ มียุคต้นนี่ก็จะ สร้างขึ้นมาจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับนะนี่เป็น มียุคต้น <coughs> นะ นะครับ จากสี่เจ็ดศูนย์มาจนถึง ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบก็ถือว่าเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดนะ และจากปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบไปจนถึงนู้นนะครับปีสองสี่เก้าสี่นะ อันนั้นก็จะเรียกว่าเป็นมีดยุคปลายนะ อพอหลังจากนั้นไปแล้วก็ถือว่าเป็นมีดไม่ทันหลวงพ่อเดิมนะ ก็เรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับนะ เอาล่ะนะครับก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของภายในก็มาไล่นะครับดูในส่วนของภายนอกนะ พูดถึงภายนอกนะครับก็จะมี สามส่วนใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นในด้ามนะครับนะ ส่วนของด้ามแล้วก็จะเป็นส่วนของฝักนะ แล้วก็ส่วนที่สามก็จะเป็นส่วนของกันนี่แหละนะครับเป็นจุดสำคัญสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะ ก็ตรงด้ามนะครับก็จะมี รอยลั่นอยู่นะ ก็ตามกาลเวลานะครับนะ มีดตามกาลเวลานะ นี่นะครับนะ ก็ถือว่าแต่ก็ยังสมบูรณ์นะครับยังแข็งแรงนะ ยังแน่นปึ๊กอยู่เลยทีเดียวนะครับนะ ถึงจะมีรอยลั่นแต่ก็ ไม่ได้มีผลในเรื่องของการโยกคอนอะไรนะ แน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับนะ นะ เอาล่ะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับไปแล้วเราก็มาดูในส่วนของภายในนะ เกินแป๊บเดียวนะครับก็ปาเข้าไป ห้านาทีกว่านะ ตรงแม่รัดนี่จะเป็นเชือกนะครับนะ คนสมัยก่อนเนี่ยท่านก็จะ เน้นนะครับนะ แหมนี่จะเน้นเป็นเชือกนะถ้าเป็นมีดยุคต้นนะครับนะหรือไม่ก็จะเป็นพวก ขาปินโตนะ เป็นขาปินโตเก่าว่ากันง่ายนะครับนะ ก็ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อย มีเงินมีนาคนะครับนะถ้าเป็นมีดยุคต้นนะ อ่านี่นะครับก็มาให้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับนะเอาละนะครับพอเราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วก็ ลองมาไล่ดูในส่วนของภายในนะเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับนะ อ่าสุดเลยนะครับนะ อ่านะ นี่นะครับก็นะ เป็นการตอกลายนะครับนะใบจะตอกลายน่องสิงนะ แต่น่องสิงนะครับนะแบบนี้ก็ จะไม่ค่อยได้เจอเจอกันสักเท่าไหร่นะครับนะ นี่นะ ตรงกันนะครับจะเห็นตะกรุดนะครับนะโผล่ออกมานี่นะ เป็นตะกรุดนะครับนะ เป็นตะกรุดฝาบาท นะ ที่ โผล่ออกมาให้ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะ นี่นะก็เป็น มีทุกเล่มนะครับมาแบบไหน ก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะ นี่นะครับนะตะกรุดมีทั้งสองด้านนะครับมีทั้งสองด้านนี่นะ มีทุกเล่มเลยนะครับมาแบบไหนอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับไม่มีเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ ก็ผมเองก็พยายามจะรักษาความเดิมๆนะ เอาไว้นะครับ จะไม่มีคำว่าเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ ก็ทำคลิปทำวิดีโอนะครับจะเน้นซูมนะ เน้นซูมให้ท่านได้ดูรายละเอียดนะต่างๆนะ ให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะครับของเหล็กนะครับหรือว่าจะเรื่องในของผิว ของเหล็กนะครับนะ ดูความเป็นธรรมชาติดูความเก่านะครับแล้วก็ดูความเป็นจริงนี่นะพยายามจะ แทบจะไม่อยากเลื่อนนะครับนะ ก็คือต้องการซูมให้ท่านได้ดูในเรื่องของคราบไคลสนิมต่างๆนะ ก็ยังมี เขาเรียกความเป็นธรรมชาตินะครับนะ บ่งบอกนะ มีทุกเล่มนะครับผมเองก็จะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ แต่สิ่งที่จะบอกท่านได้ดีที่สุดนั้นก็คือสิ่งที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะครับนะคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนะ แต่เมื่อพูดไปแล้วมันของไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนบอกว่าใช่แค่ไหนบอกว่าเก่าแค่ไหนนะ บางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะครับนะ ก็เป็นว่าก่อนท่านจะเช่าหาบูชาหรือว่าก่อนตัดสินใจนะครับนะก็ควรจะ ใช้ดุลพินิจหรือว่า เขาเรียกว่าเซนส์ของท่านนะครับนะ ก็คือ ดูให้ดีๆนะครับนะดูให้มั่นใจก่อนนะครับนะ ทุกเล่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของผมหรือของใครอะไรยังไงก็แล้วแต่นะ จริงๆของดีของใช่นะครับมันก็จะดูไม่ยากนะ เล่มไหนก็ตามนะครับถ้าเราดูแล้วเราดูว่าเป็นมีดที่ดูง่ายๆนะครับแล้วก็สบายตานะ อ่านะครับนะนั่นแหละครับสิ่งนั้นคือตรงจริตของท่านแล้วสิ่งนั้นคือเป็นสิ่งที่คู่ควรกับเราแล้วนะครับนะ อ่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นเนื้อคู่ของท่านแล้วว่ากันง่ายๆนะ อ่าเพราะนั้นอะไรที่เรามองว่าใช่แล้วก็เมื่อเรา ตัดสินใจเช่าหาบูชาไปแล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะ จริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับนะ อ่าเพราะว่าคงจะยากละนะครับจะให้ทุกคนนั้นเห็นเหมือนเราคิดเหมือนเราทำเหมือนเรานะ เพราะว่าการมองเนี่ยอย่างไรก็นะครับต่อให้ เรียกว่าที่เราบอกว่าใช่แค่ไหนอะนะ คนที่ใช่แค่ไหนนะครับผมเชื่อว่ามอง เห็นไม่เหมือนท่านแน่นอนนะครับนะมองเห็นไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับนะ อ่าก็จะมีจุดที่เขามองว่าใช่หรือไม่ใช่อยู่ดีนั่นแหละนะ เพราะนั้นเป็นอันว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าใช่นะครับนะก็แสดงว่าสิ่งนั้นก็คือเนื้อคู่เรานะครับสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คู่ควรกับเรานะ เมื่อตัดสินใจแล้วก็ ให้สบายใจนะครับนะ ให้รำลึกถึง พุทธคุณนะครับนะ ของครูบาอาจารย์นะ ก็การปรึกษานั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันหากไปปรึกษาคนที่เขา เห็นไม่ตรงกันกับเรานะ นะครับก็จะ พูดคนละมุมกันนะครับนะ บางทีท่านบอกใช่นะครับนะ คนอื่นบอกไม่ใช่ก็ได้นะครับนะแม้กระทั่งตัวผมเองเหมือนกันนะ นะครับนะ บางทีสิ่งที่ท่านเห็นว่าใช่ผมอาจจะบอกไม่ใช่นะ ก็ต้องระวังนะครับก็ต้องระวังเช่นเดียวกันเป็นนั้นว่าหากท่านเห็นว่า ใช่แล้วนะครับนะโอเคแล้วนะ ก็ถือว่าสิ่งนั้นคือคู่ควรกับท่านที่สุดแล้วนะครับนะสิ่งนั้นก็คือเนื้อคู่ของท่านแล้วนะ ก็เรียนกันแบบ ซื่อๆนะครับนะตรงๆแบบนี้แหละนะ ก็เป็นนั้นว่านะครับก็คือลองเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมดูนะครับนะ เมื่อชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนั่นแหละครับนะ ก็ด้วยความยินดีนะครับนะถ้าคิดจะสอบถาม นะครับรายละเอียดต่างๆนะ มีดที่วางอยู่หน้าจอนะครับน่าจะตอบให้ทุกคำถามนั่นแหละนะแต่ถ้าเป็นมีดของท่านอื่นผมก็จะไม่ได้ตอบนะครับนะ ก็เคยเรียนเอาไว้ในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะโดยเฉพาะในเรื่องของเกแท้นะ ก็จะไม่ได้ตอบให้เลยนะครับนะก็ต้องเรียนนะ ทุกๆท่านเอาไว้แบบนี้นะ อ่านะครับนะแต่ถ้าเป็นมีดในวิดีโอนะครับจะทุกคำถามมีคำตอบนะก็ขอให้ แคปหน้าจอมานะครับหากท่านดูแล้ว อี พี ที่เท่าไหร่นะครับนะ มีความสนใจอยากจะถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หกนะครับนะ สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะอ่านี่นะครับก็ เอามาให้ท่านได้ดูนะครับมาทีนี้เราลองมาดูในส่วนของภายในนะครับของฝักนะ อ่าเล่มนี้สักนิดหนึ่งนะครับนะ อ่านะครับเมื่อสักครู่เราดูในส่วนของภายนอกของฝักไปแล้วนะครับข้างนอกเราเห็นว่าเก่าอยู่แต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะ อ่าก็ลองเข้ามาพิจารณาลองเข้ามา อ่าใช้ วิจารณญาณนะครับนะของแต่ละท่านนะ อ่านี่นะครับนะก็เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ ก็ลองเข้ามาดูนะครับเป็นมีดบ้านๆนะครับเป็นมีดบ้านๆมีดที่ผมได้มานั้น ไม่ได้มาจากเซียนที่ไหนนะครับส่วนใหญ่ผมหาของเก่านี่ก็จะหาที่บ้านนะ หาจากบ้านนะครับนะ จริงๆมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็มันไม่จำเป็นจะต้องไปหา ที่นครสวรรค์อย่างเดียวนะครับนะมีดหลวงพ่อเดิมนี่ก็ กระจายไปอยู่ทั่วทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับนะ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอยู่ทั่วประเทศไทยนะ อ่านะครับนะบางท่านก็มักจะ ไปเขาเรียกว่านะครับ ไปหาอยู่ที่ เขตนครสวรรค์นะครับนะ จริงๆมีดหลวงพ่อเดิมนั้นอยู่ทุกที่นะครับนะศิษยานุศิษย์ของท่านนั้น มีทั่วประเทศไทยนะ อ่านะครับมันอยู่ที่ว่าท่านนั้นนะครับจะเสาะแสะนะครับเขาเรียกว่าแสวงหานะ อ่าก็เรียนทุกท่านไปอย่างนี้นะครับนะ เพราะนั้นนะครับนะถ้าเราเจอของดีนะครับนะของที่ดีไม่ว่าจะไปอยู่ในมือใครนะครับนะหากท่านมองว่าใช่แล้ว ก็สามารถที่จะเช่าหาบูชาได้เลยนะครับนะ อ่าหลวงพ่อเดิมนี่ก็ อ่าอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะ ขอให้เจอนะครับอยู่ที่ไหนก็ตามนะ อ่าถ้าเรา สามารถที่จะเข้าไปพูดเจรจานะครับนะเขายอมให้เราเช่าหาบูชาได้ก็นั่นแหละครับถ้าท่านชอบก็ตัดสินใจเช่าได้เลยนะ เอาล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับผมก็ พูดเวลาพูดมาก็อยู่ที่สิบสี่กับ สิบเอ็ดวินาทีนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมนะ หากชมแล้วนะครับนะในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะ อ่าหรือว่าเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะ อ่าหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาอ่าเขาเรียกว่า เพื่อการศึกษานะครับนะก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ หรือหากท่านไหนนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้วนะครับนะเมื่อท่านติดตรงไหน หรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามนะครับกันเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ